จ้าพี่น้อง ลมแฮงขนาดเลยค่ะพี่น้องดูลมเลย ลม อยู่เมืองลาวอยู่เด้อจ้า กำลังจะกลับบ้านไปเที่ยวสงกรานต์ พี่น้องเคยกินแมงอันนี้บ่คะ เรื่องของเรื่องสิถ่ายแมงนี่ให้กินเด้นี่เขาเอิ้นแมงหยังบ้านเจ้าอะ ให้กินเนี่ย หืมดังก๊อบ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 พี่น้อง มีหลายขนาดเลย หลาย อ๋อ อืม กินดิบเอ้ยพี่น้องเอ้ย หลาย อืม แซ่บ จับกินจับกิน <laughs> นี่เขาขี้กันอยู่ <laughs> เขานั่งขี้กันอยู่ <laughs> เออ <laughs> ขับรถกลับบ้านพี่น้องเอ้ยพักผ่อนริมทาง มาเก็บกินดิ
เก็บกินอะไร
แมงอันนี้กินเป็นละกินได้ไหม เนี่ยเยอะแยะเลย
โอ้
เยอะมาก
เยอะมากเลยเหรอ
อืม กินดูดิ คุณอยู่ตรงนั้นอะตรงที่แม่พรบอกเยอะๆไปดิ หลายเด้อพี่น้องนะคะ
แล้วก็ไม่เห็นน่ะ
หลายขนาดเลย ชมอันแม่เธอเอาอยู่บ้านอยู่
เต็มอยู่เทิง
เออ เออ
กลับ
นะ ดูมันวิ่งเร็วอ่ะ
ไม่ได้เลยค่ะอันนี้ก็เต็มเต็ม
เขาเอาแล้วเนี่ยงานหนึ่ง ขี้ฉันก็กินน้ำแม่นะฉัน แม่พากินให้กิน
มามาไหน
เอ้า
นั่น
มันสูงเกินนะ ฉันน่าถึงแล้วค่ะ เห็นไหมพี่นางร้ายขนาดไหน นี่ลูกอยู่ตรงนี้
เห็นด้วยตรงนี้
โอเค กินนะนะ แล้วเธอลูกลูกเธอกินแดง <laughs> อร่อยเฉยฮะ <laughs> อร่อยบ่ล่ะ อืม แซ่บขนาด ไปไปแล้วเด้อพี่น้อง แซ่บบ่เซิ้ลรสชาติเป็นยังไงบอกดิ
แบบหลาย
แซ่บหลาย <laughs> ไปแล้วเด้อจ้า